สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับเด้อพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่อง YouTube คนมัญจาครับ ผมมารีวิวบรรยากาศงามๆจังซี่ครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ครับผมก็เลยมารีวิวจัก3 นาทีหรือหน่อยก็หันครับผม นี่ผมปลูกไว้ถ้ากินครับผมนี่ครับ บ่ได้ใส่สารนี่หยังครับผมปลูกแบบธรรมชาติครับ นี่ครับ เดี๋ยวผม ว่าแพนกล้องไว้ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องไปให้เบิ่งครับบอกง่ายๆครับผม บักบวบหอมครับผมนี่พี่น้อง นี่ นี่ครับผม พันใบใหญ่เด้อครับ เด้อบักบวบนี่แล้วก็ผักมีผัก อีตูบ้านเฮาครับ หรือต้นแมงลักล่ะครับผมนี่ภาษาไทยเอิ้นต้นแมงลักครับผม ปลูกไว้ถ่าอยู่ถ่ากินเด้อครับเด้อนี่ครับผม ปลูกไว้ถ่าอยู่ถ่ากิน นี่ โอเคจ้ะ กำลังงามผักอีตูก็กำลังงาม ผมปลูกไว้ ปลูกผัก ต้นแมงลักเนาะครับเนาะคันว่าผักอีตูมันสิน่าเกลียด <laughs> บ่แบบภาษาอีสานบ้านเฮาเลยครับผม ผักอีตู ครับผม กับต้นตะไคร้ผมปลูกเรียงแถวกันเห็นบ่ครับผม นี่ครับผมนี่โทษเด้อครับเอามือซี้นี่ครับผม ปลูก เป็นแถวแหละครับผมปลูกไปฮอดคุณครับผมนี่ครับผม บ่ไปเลี้ยงไก่ดอกครับผมเลี้ยงอยู่นี่แหละครับอยู่คอกนี่แหละครับนั่นคือคอกเพิ่นครับผม ครับพี่น้องบรรยากาศบ่ได้ใส่ไม้ดอกครับผม <laughs> บรรยากาศ งามๆครับผมนี่ บรรยากาศงามๆ อยู่อำเภอมัญจาครับ ครับผม บรรยากาศดีครับ มื้อนี้สำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ เพราะว่ามื้อคืนมื้อวานยามมื้อแลงฝนตกครับผม นี่ครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศอยู่ ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภอบ้านเฮาอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผมว่างามเด้ครับผม บรรยากาศจังซี่ดีครับผมครับผม หญ้าหลายโพดครับผมนั่นคอกเพิ่นครับผม นี่ครับผมนี่พี่น้องมีท้องเด้อครับเด้อท้อง4 เดือน5 เดือนเขานี่แหละครับผมนี่ ครับผม ครับผม เข้าใกล้บ่ได้ครับผมคันถือผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube คนมัญจาครับ สำหรับกับคลิปนี้ผมสิเฮ็ดสั้นๆเด้อครับเด้อผมบ่เฮ็ดยาวครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนครับอย่าลืมเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจ ให้ช่อง YouTube คนมัญจานะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับสิบ่พลาดคลิปดีๆของคนมัญจาออกสู่สายหูสายตาของ FC เสมอครับขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับ